ครับแต่ไม่ต้องกว้างมากครับ โอเคครับ ถ้าผมบอกให้ทำแล้วก็ปฏิบัติเลยนะครับเดี๋ยวผมจะใช้สัญญาณนกหวีดนะครับแล้วก็ทำเลยนะครับ หยุดรถด้านหน้า ปฏิบัติ ลอกกันด้วยครับ ขนาดนี้ยังมีลอกกันอ่ะนี่นะครับก็จะเป็นอย่างแบบนี้นะครับตั้งฉากขึ้นอย่างนี้ครับหายฝ่ามือขึ้นครับสังเกตว่าเจ้าหน้าที่ครับถุงมือจะเป็นสีขาวครับเพื่อให้สังเกตได้นะครับง่ายเป็นจุดเพิ่มจุดในการมองเห็นครับเมื่อยไหมครับ เมื่อยไหมครับ เจ้าหน้าที่ท่านก็เมื่อยเหมือนกันนะครับบางครั้งอาจจะไม่ถูกต้องครับอาจจะอยู่อย่างนี้มั่งนะครับท่านก็เมื่อยเหมือนกันครับ เมื่อยไหมครับ มืออีกข้างหนึ่ง อย่างนี้นะครับ คราวนี้นะครับผมจะให้ หยุดรถด้านหลังครับต้องชำเลืองดูหลังนิดนึงนะครับว่ารถด้านหลังเนี่ยมาเร็วไหมพร้อมที่จะหยุดไหมนะครับหยุดรถด้านหลังครับ ตั้งขึ้นครับ ตรงๆครับ นี่ครับเดี๋ยวจะให้ยืนอยู่อย่างนี้สักประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ ไม่ใช่นะครับ เดี๋ยวน้องจะเมื่อยนะครับคราวนี้นะครับเราจะปล่อยรถทางด้านหน้าก่อนนะครับและก็จะตามด้วย ด้านหลังพร้อมกันเลยนะครับฟังเสียงสัญญาณรถหวีดนะครับ ปล่อยรถด้านหน้า ขอครับขอครับใช้ข้อครับ ยกขึ้นครับ โอเคครับเก็บครับเก็บไว้ด้านหลังโอเคครับคราวนี้ปล่อยรถด้านหลังนะครับลดแขนมา 45 องศาครับแล้ว สะบัดขึ้นมาครับ
มันต้องมีลูกเสือเนาะ
โอเคครับเดี๋ยวฟังเสียงสัญญาณนกหวีดนะครับ
วันลูกเสือ
ปล่อยรถด้านหลัง เก็บครับ โอเคถือว่าใช้ได้นะครับคราวนี้ก็เหลืออีก4ท่าครับ หยุดรถด้านขวา หยุดแล้วครับรถชนกันแล้วครับน้องรถด้านขวาครับโอเคครับ หยุดรถด้านขวาครับมือก็จะเก็บอยู่นี้ครับโอเค หยุดรถด้านขวาครับไม่ต้องลำนะครับมือไม่ต้องอ่อนมากครับ นิ้วทั้ง5นิ้วชี้ติดกันครับเห็นได้ชัดครับโอเค ตอนนี้ครับเราหยุดรถด้านซ้ายนะครับฟังเสียงสัญญาณนกหวีดนะครับ น้องจะบินแล้วนะครับอันนี้เป็นวิชา ยืดออกงี้เลยครับ อย่างนี้ครับ นะครับคนแรกจะวินแล้วครับ คราวนี้ผมจะให้ปล่อยรถนะครับ ปล่อยให้ถูกนะครับห้ามอย่างนี้นะครับ ไม่เอานะครับปล่อยให้ถูกต้องครับ ปล่อยรถด้านขวา ปฏิบัติ ด้านไหนครับขึ้นมาด้านบนครับด้านบนผ่านไปหน้าครับ น้องร้อนหรือยังไงครับ แข็งแรงนิดนึงครับเล่นข้อนิดนึงครับ โอเคครับเก็บครับเหลืออีกหนึ่งท่าครับปล่อยรถ ด้านซ้ายปฏิบัติ โอเคครับถูกต้องครับขอเสียงปรบมือให้เพื่อนเราหน่อยครับ เข้าไปนั่งด้านในนะครับเดี๋ยวพี่แจ็คจะมีของรางวัลแจกให้นะครับสำหรับสี่ท่านนี้นะครับ